ชอบหลุดโฟกัสเป็นอาการของโรคอะไรคะคุณหมอนะครับ ก็เกิดได้จากหลายสาเหตุมากๆครับ สาเหตุแรกคือความเคยชินนะครับ บางทีเราดูคลิปสั้นเยอะๆนะครับ แล้วคลิปสั้นเนี่ยมันกระตุ้นอารมณ์เราเยอะ มันทำให้เราสมองเราเนี่ยชินกับ อะไรที่มันเป็นสั้นที่มันดึงให้มันเปลี่ยนสมาธิเราเร็วครับ แล้วก็ทำให้เวลาที่เราไปโฟกัสอะไรที่มันยาวๆ เช่นดูคลิปยาวๆในแอปแดงหรือว่าอ่านหนังสืออะไรเงี้ย มันโฟกัสได้น้อย เพราะเราชินกับความสั้นของคลิป แล้วก็แบบเปลี่ยนฉับไวกระตุ้นอารมณ์เร็วๆนะครับ อันนี้พบบ่อยสุดนะฮะ คิดว่าอย่างที่2คือโรคสมาธิสั้นนะโรคสมาธิสั้นมันจะเป็นโรคตั้งแต่ตอนเด็ก นะครับ มันก็จะมีอาการหลายๆด้านนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องสมาธิ สมาธิจะมีหลายแบบ ก็คือมี2แบบ สมาธิคือสมาธิสั้นไม่สามารถจดจ่ออะไรได้ โดยเฉพาะเป็นสิ่งที่น่าเบื่อ มักจะเป็นเรื่องของการเรียน แล้วก็โฟกัสได้มากผิดปกติกับบางเรื่อง มักจะเป็นเรื่องที่เราสนใจหรือสนุก อย่างเช่นการเล่นเกมก็จะโฟกัสได้มากๆ จนบางทีแม่พูดอะไรก็ไม่ได้ยิน ไม่เข้ามาในหูเราเลยนะครับ อันนี้คือโฟกัสได้มากผิดปกติ มีความคิดบางอย่าง ความคิดกังวล แล้วเราโฟกัสกับความคิดนั้นปล่อยไม่ได้ นะครับ แล้วก็มีอาการอื่นๆด้วย อย่างเช่น ปัญหาควบคุมอารมณ์นะครับ เวลามีอารมณ์กังวล หงุดหงิด โกรธ เศร้า มันจะมาเต็ม และควบคุมได้ยาก แล้วก็จะมีอาการอยู่ไม่นิ่งนะครับ อยู่ไม่นิ่งคือตอนเด็กจะซน เดินไปมา เป็นในผู้ใหญ่จะเป็นลักษณะเหมือนคิดอะไรได้แล้วจะทำเลยทันที นะครับ แล้วก็มีเป็นอาการเราเรียกว่า executive dysfunction คือการวางแผน การตัดสินใจ การเลือกทำสิ่งต่างๆ จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าบางอย่างผิดแผนไปก็จะเกิดความกังวล ควบคุมไม่ได้ หรือบางทีมีปัญหาเรื่องของการตรงเวลา บางทีมันไม่รับการรับรู้เวลาไม่ดี มันก็ทำให้ไม่ตรงเวลาต่อเวลาได้ นะครับ ต้องดูนาฬิกาบ่อยๆนะครับ แล้วก็อาการอื่นอาจจะแบบบางคน เพลินทำอะไรเพลินจนบางทีไม่หิว ไม่รู้ว่าตัวเองหิว กินข้าวแค่มื้อเดียวก็มี เรียกว่า interoceptive awareness ไม่ค่อยดี อันนี้เป็นอาการของโรคสมาธิสั้น มักจะเป็นตั้งแต่ตอนเด็ก พอช่วงหลังแบบคลิปสั้นมันเพิ่มขึ้น อาการอาจจะเยอะขึ้นได้ช่วงโตก็ได้ นะครับ แต่โดยปกติเราจะต้องซักประวัติไปย้อนไปตอนเด็กด้วย ถึงจะวินิจฉัยเป็นโรคสมาธิสั้น นะครับ แล้วก็โรคที่3ที่มักจะเจอก็อย่างเช่นโรควิตกกังวลไปทั่ว หรือว่า generalized anxiety disorder ก็จะมีลักษณะเหมือน มันคิดวนๆ อยากหยุดคิดแต่หยุดไม่ได้ คิดเรื่องหนึ่งแล้วก็คิดไปเรื่อง2เรื่อง3กลับมาเรื่อง1ใหม่ไปเรื่อง4กลับมาเรื่อง1ใหม่ คิดวนๆจนแบบตอนกลางคืนก็นอนไม่หลับ หรือว่าตื่นกลางดึกบ่อย มีการอื่นๆอย่างเช่นหงุดหงิดง่าย กระวนกระวาย คิดเยอะก็มีปวดต้นคอปวดหัว อาจจะมีใจสั่นใจวิวๆได้ แล้วก็สมาธิความจำมันอาจจะแย่ลง รู้สึกอ่อนเพลีย ไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงนะฮะ จะเห็นว่ามีอาการสมาธิที่ไม่ดีด้วย ที่อยู่ในอาการของโรควิตกกังวลไปทั่ว นะครับ อาการโรคที่4ที่อาจจะพบได้ก็จะเป็นโรคซึมเศร้า ก็จะมีการพวกแบบมีความเศร้าที่เป็นต่อเนื่องกันนานๆ และมีผลกระทบกับการใช้ชีวิตใช่ไหม ก็จะมีแบบเบื่อเศร้าท้อโทษตัวเองรู้สึกไร้ค่ามีความคิดไม่อยากอยู่ สมาธิความจำมันแย่ลง การกินเปลี่ยนไป การนอนเปลี่ยนไป ไม่ค่อยอยากทำอะไร ทำอะไรก็ไม่ค่อยมีความสุข ไม่ค่อยมีพลังในการใช้ชีวิตนะอาการก็ประมาณนี้ ก็จะเห็นว่ามีอาการสมาธิความจำมันแย่ลงไปด้วย ในโรคของโรคซึมเศร้านะครับ อันนี้คือโรคที่เท่าไหร่วะ โรคที่4ป่ะ นะฮะ แล้วก็โรคที่5ที่พบก็จะมีโรคไบโพล่า ไบโพล่าก็จะมีการขั้วซึมเศร้าเหมือนกับโรคซึมเศร้านั่นแหละ แล้วบวกกับอาการของขั้วแมเนีย ขั้วแมเนียเป็นขั้วบวก ซึ่งอาการของขั้วแมเนียนั้นก็จะแบบหงุดหงิดง่ายหรือมีความสุขเยอะๆพูดเร็วพูดเยอะจนคนอื่นทักมั่นใจตัวเองมากขึ้น และหนึ่งในนั้นก็จะมีการวอกแวกง่ายสมาธิแย่ลง เป็นหนึ่งในอาการของขั้วแมเนียร่วมด้วย นะครับ ก็อาจจะต้องสงสัยว่าเป็นไบโพล่าได้ นะครับ โรคที่6ที่อาจจะเกิดก็จะเป็นโรคจิตเภท โรคจิตเภทเนี่ยก็จะมีพวกหูแว่วภาพหลอนนะครับ หวาดระแวงนะนึกภาพเวลาที่เรามีหูแว่วอยู่ แล้วเราพยายามโฟกัสกับ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าแล้วมีหูแว่วอะโฟกัสมันก็จะแย่ลง นะหรือบางทีเราหวาดระแวงกลัวคนมาทำร้ายอยู่ เจอเรานั่งเรียนอยู่ก็ไม่มีอารมณ์เรียนอะมันกลัวอยู่นะฮะมันก็จะทำให้สมาธิแย่ลง แล้วก็อาการด้านลบของโรคจิตเภทมันก็จะมีอาการด้าน cognitive function หรือว่าการคิดการตัดสินใจสมาธิความจำมันก็จะแย่ลงจากตัวโรคอยู่แล้ว นะครับ ก็เป็นอาการของโรคจิตเภทได้ นะครับ แล้วก็อย่างที่7เนี่ยน่าจะเป็นพวกโรคทางกายนะ โรคทางกายก็จะเป็นแบบอย่างเช่นโรคหยุดหายใจขณะหลับ โรคหยุดหายใจขณะหลับเนี่ยเจอในผู้ชาย1ใน6ผู้หญิงประมาณ 5% นะ ก็ จะมีแบบนอนกรนตอนกลางคืนใช่ไหมมีหยุดหายใจต้องมีตื่นมาหายใจเฮือกตอนกลางคืนทำให้คุณภาพการนอนไม่ค่อยดี คุณภาพการนอนไม่ดีคนไข้จะเหมือนแบบว่ามันเหมือนสมองมันไม่ไบรท์อะ สมองไม่ไบรท์สมาธิความจำมันก็อาจจะแย่ลง มีผลกระทบกับการทำงานได้ สิ่งสำคัญคือของ หยุดหายใจก็คือว่ามันอาจจะกรนและกรนข้ามห้องทะลุห้องออกไปอ่ะอันนี้เป็นสัญญาณเตือนเลยว่าอาจจะเป็นหรือมีหายใจเฮือกตอนกลางคืน แล้วก็มีประชุมสำคัญที่ต้องอยู่และตื่นแต่เผลอหลับลงไป นะครับอันนี้เป็นสัญญาณเตือนของโรคหยุดหายใจขณะหลับ นะครับแล้วก็อย่างที่เท่าไหร่วะอย่างที่8ลืมโรคจิตเภทโรคจิตเวชไปโรคหนึ่งคือโรคกลัวสังคม อันนี้เจอคนไข้บ่อยที่แบบมีความกลัวสังคมเวลาออกไปข้างนอกก็กลัวว่าคนอื่นจะมองใช่ไหม แล้วต้องไปเข้าห้องสอบแล้วปรากฏว่าแบบเขานั่งหน้าสุดแล้วเขาก็กลัวว่าคนจะจ้องเขาทั้งห้องเลยปรากฏว่าสมาธิมันเกิดความกังวลตอนนั้นอ่ะพอคนเรากังวลสมาธิความจำมันไม่มี มันก็ทำให้โฟกัสกับข้อสอบได้ยากขึ้น นะครับอันนี้ก็เป็นโรคจิตเวชอันหนึ่งที่ผมมิสไปแล้วก็อันที่9เนาะอันที่9เนี่ยเป็นพวกสารเสพติดสารเสพติดอย่างเช่นการ สารกระตุ้นเนาะยาบ้ายาไอซ์โคเคนมีผลกระทบกับสมาธิได้กัญชามีผลกระทบกับสมาธิได้ เหล้าบางทีถ้ากินเหล้าแล้วแฮงก์ก็มีผลกับสมาธิได้หรือบางคนกินเหล้าต่อเนื่องนานๆเราพบว่ามีปัญหาสมองเสื่อมตอนแก่ได้ นะครับแล้วก็ อื่นก็จะเป็นพวกกาแฟได้กาแฟถ้าคุณถอนกาแฟ เวลาถอนกาแฟมันจะหงุดหงิดสมาธิมันจะแย่ลง นะฮะ อันนี้ก็พบได้เหมือนกัน บางคนต้องกินกาแฟทุกเช้าเพื่อทำให้โฟกัสได้ดีขึ้นนะครับ ก็จะเป็นอาการถอนกาแฟ แล้วกาแฟบางทีกระตุ้นความกังวลได้ด้วย พอกระตุ้นความกังวลก็ทำให้สมาธิแย่ลงได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับว่าชอบหลุดโฟกัส เกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง จะเห็นว่ามันเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ควรจะต้องพบแพทย์ประเมินดูนะครับว่ามันเข้าได้กับสาเหตุอะไร แล้วก็รักษาไปตามสาเหตุที่เกิดขึ้นที่นึกถึงนะครับ